โอเค ก็ขอสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน อีกแล้ว อยู่ผมนี่เอง I am OakZa ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนหาดาบใหม่นะครับ ทางดาบ Shadow V1 แล้วก็ดาบ Rally เนาะก็ดาบ Shadow V1 ก่อนเลยนะครับแล้วใช้ Black Blade นะครับ แล้วก็ใช้ Red Tip นั่นเองนะครับ ซึ่ง พอวิธีการได้รับเนี่ยไอ้เจ้า Red Tip ก็คือเราต้อง มา craft เจ้าส่วนตรงนี้ก่อนนะครับ ครับ เราต้องมา craft ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม อะไรวะ ครับ นี่เลยนะครับ ก็ใช้ shovel นะครับ แล้วก็ใช้หมวกฟาง แล้วก็ใช้ Enel User นะครับ แล้วคุณก็กดไปนะครับตรง Red Tip ปุ๊บแล้วคุณก็จะได้ Red ไม่ใช่คุณจะได้ Sword Tip มาเนาะ ถ้าคุณได้ Sword Tip มานะครับ ให้เราเอา Sword Tip เนี่ยมาเสกกับเจ้าตัวนี้ครับปุ๊บ เสกแล้วจะเจอแชงนะครับ ให้เราตีแชงให้ตายนะครับ แล้วก็คุณก็จะมีโอกาสได้เจ้า Red Tip นั่นเอง Red Sword Tip นะครับ พอคุณได้ Red Sword Tip ใช่ไหม อย่างต่อไปคือคุณต้องไปกด Black Blade ต่อนะครับ Black Blade นะ Black Blade ก็จะตรงเกาะนี้เลยนะครับ ก่อนนี้เออ อายา โอเคครับตรงนี้เลยนะครับเนี่ยกดไปกดไปกดไปแล้วก็ได้ดาบมาเลยนะครับดาบเล่มนี้เลยนั่นเองเนาะโอเคอย่างต่อไปนะครับ อันนี้คือดาบ Shadow V1 เนาะซึ่งจุดทำจะอยู่ตรงนี้ก็อยู่กับแรรี่ข้างๆเลยนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับตรงนี้นี่เลยนะครับ ก็ถ้าเรามีของสองชิ้นนี้ครับสองชิ้นนี้ปุ๊บก็มากดทำได้เลยนะครับผมนะโอเคครับอย่างต่อไปก็คือทางเจ้าแรรี่ที่มีเจ้าปัญหาก็คลิปที่แล้วนะครับ ก็คือคุณจะต้องมีอย่างแรกเลยก็คือ Heaven Sword User นะครับ ซึ่งหายังไงครับผมหาที่เกาะตอนนี้เลยนะครับ นี่เลยนะท่านผู้ชมเกาะ เอเนล นะครับ เกาะเอเนลตรงนี้นะครับ เกาะสกายนะครับ เมื่อเราขึ้นมาบนนี้นะครับ บนแท่นนี้นะครับ เราจะเจอกับ นี่เลยนะครับ ดาบแสงนะครับ โอกาสได้เนี่ยคือ 0.6 นะครับ กดไปเราจะได้กล่องนี้มา เมื่อเราได้กล่องแล้วใช่ปะให้เราเนี่ย ไปที่ ไปคุยกับแรลี่ครับ ไปคุยกับแรลี่เลยเนาะก็ขอโทษคลิปที่แล้วด้วยนะครับ คือลืมจริงๆ ไม่ลืมสิพี่เขาเขียนผิดนะครับ โอเคครับเรากดไปเลยครับ กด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 นะครับ กล่องอาจจะหายไปทีละอันเนาะกล่องมันจะหายไปทีละอันนะครับจนครบนะครับ พอครบปุ๊บมันก็เราก็จะตายนะครับ เราก็จะได้ดาบมานะครับ ซึ่ง เรามารีวิวดาบกันก่อนนะครับ ดาบ Shadow V1 แล้วก็ดาบแชงไม่ใช่ดาบแรลี่นะครับ เราไปดาบ Shadow ก่อน นะครับ โอเคครับ นี่คือดาบ Shadow V1 นะครับ รูปร่างหน้าตาจะประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ skill ที่1นะครับจะมีชื่อว่าแท็กอิดนะครับผมนะก็กดไปนะครับจะเป็นแบบนี้ครับเป็นการปล่อยคลื่นนะครับผมนะต่อไปแล้ว skill X นะครับจะรูปร่างประมาณนี้นะครับผมเนาะอ๋อเป็นการปล่อยอย่างนี้เลยนั่นเองโคตรเท่นะเท่จัดครับผมโอเคครับอย่างต่อไปนะผมก็คือดาบ แรลี่เนาะก็ดาบแรลี่ก็ดาบเล่มนี้นะครับ ดาบแรลี่เล่มนี้เลยนะครับผมนะเล่มนี้นะครับก็นะครับ skill X ไม่มีนะครับเหมือนจะ bug มั้งไม่แน่ใจครับแต่นี่คือ skill Z ครับจะเป็นการจับดาบลงไปนะครับทางซ้ายล่างแล้วก็จะการปล่อยฮาคิราชันนะครับ ใช่ป่าวะไม่แน่ใจนะครับไม่ใช่แหละ แล้วเพิ่มเลื่อนมานะประมาณนี้นะครับผมนะก็ขอโทษท่านผู้ชมที่คลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่าคือพี่เขาเขียนผิดเนาะผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็นึกว่ามันต้องกดใช้นะ ก็ขอโทษด้วยนะครับ คือมันก็หายพอดีขอโทษนะท่านผู้ชมนะก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ